มาเป็นไทยเบาอีคิวเบาอีคิว
สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอกเนาะ เมียสิไปงานเลี้ยงบ่ยังคือจัดหนัก
ทุกคน
คือจัด
วันนี้มาในธีม
คือ
Harry Potter
คือจัดหนักจัดเต็มที่สุด
แฮร์รี่แฮร์รี่เป็นนักเรียน
สุดเอามาแต่ไสนี่
ฮอกวอตส์ สูทเซาเอามาแล้วเนาะเซาขออนุญาตใส่ถุงเท้าเด้อทุกคน
ชุดเช่าบ่นี่
สุดเซา
จักร้อยนี่อิหยังนี่ฮอน
สามร้อยถ้าไม่เอากระโปรง ถ้าเพิ่มกระโปรงตัวนี้ร้อยหนึ่งก็เป็นสี่ร้อย
แฮแฮร์รี่พอตเตอร์บ่
แมนแฮร์รี่พอตเตอร์ได้มัน
ดูได้ชุด
สิใส่แว่นนำ
ได้ชุดเพิ่นเนาะ
โก้ปะ
ถุงเท้าเขาสิเช่าเขาสิเช่าหรือซื้อตัวนี้
ตัวนี้ซื้อเอง <laughs> โอ้ยถุงเท้ากับใส่ยากยากพี่น้องแม่ว่าสิหาสตาร์ทมันบ่ทัน
จัดหนักจัดเต็มแฮง
ก็เลยได้ใส่ตัวนี้เนาะทุกคน
เนี่ย แต่ว่ามันใส่เป็นธีมบ่หรือใส่เป็นจั่งใด
ใส่เป็นธีมใส่สุคนที่แผนกเฮาตอนนี้
อ๋อแผนกขายรถมือสองอยู่ยูคา บี เอ็ม บ่
เอาเฮาต้องแอบเด้เด้อมันมีประกวดชุดเดียวประกวดชุดกลุ่ม
มันมันเป็นงานเลี้ยงอิหยัง
ปีใหม่
งานเลี้ยงปีใหม่หยังคือจัด
เอาก็จะเป็นไรเขาก็จัดช้าทุกปีเลยบริษัทนี้ <laughs> เสร็จแล้วค่ะทุกคนกระซิตันตันเนี่ยกระโปรงมันหลวม
อ่ะยืนเบิ่ง สูทเพิ่น
ใส่แต่ว่าเขาใส่อันนั้นอยู่เด้อสเตไอมีเทั้งถุงน่อง มีเทั้งไอ้กางเกงซับใน อย่างนั้นแต่ว่าเขามีชุดคลุมอยู่ดอก มันบ่โป๊
แต่ว่าถ้าใส่ชุดคลุมแล้วมันก็โชว์แต่ทางหน้าน้อยเดียว
ทุกคน
เบิ่ง
นี่
ใส่เป็นแนวใด
พร้อมไปเรียนแล้วค่ะ
โอ้ยสูทเพิ่น
คือว่าคือว่า อันอันนี้เข้าออกนอกคือใส่ในเนาะวันนี้เนาะอันนี้ธงเน็กไทนี่
ทางทางในนะมันไปใส่ซับในซื่อ
แม่นติอ๋อความเรียบร้อยของเขาก็คือเขาใส่ข้างในเอ้ยลูกนางเดียว
มาว่าแม่มึงแต่งตัวอิหยังวะ
เยอะเสร็จแล้วมีหมวกพร้อมเด้อทุกคน
นี่ว่าชุดมันเออมันก็บ่ได้โป๊แรงแต่ว่าถ้าบ่ใส่ชุดคลุมมันโป๊โพดมัน
แมนถ้าว่าใส่ชุดคลุมมันโป
ดากมันกระโปรงมันแง้นดาก
เฮ้ยเกือบลืมแว่นเขาใส่แว่นกัน
ดากใหญ่หลายกระโปรงจนทั้งหลังจนเขิน
อ้วนทุกคน ตอนนี้รู้สึกว่า
ถ้าใส่แนวนั้นก็คืออยู่แต่ว่าใส่แต่กับชุดกระโปรงกับชุดนี้โว้ย
โอ้ยไพชิกาใส่มีมาบ่
อันนี้มันคลุมมันก็เห็นแต่ข้างหน้าน้อยเดียวเพราะข้างหลังมันปกปกก้นปกหยังอยู่
เด้ <laughs> ขออนุญาตส่องกระจกเด้อทุกคน ว่าได้เห็นเจ้าของอยู่เด้อเดี๋ยวนี้ วิคือนะ
เป็นจั่งใด
บอกว่าคืออยู่เด้อ ใส่ตุ่มหูยาวเลยบ่ตุ่มหูใหญ่สิคือบ่
ใช่
นี่ คือเด้แต่บ่มี
ได้อยู่
บ่มี ใส่ตุ่มหูยาวคือบ่ มันสิดูเยอะไปบ่
ตุ้มหูยาว
นี่ตุ่มหูนี่
ตัวใด
นี่คือบ่ มีไผผู้ใดผู้สื่อให้ค่ะจื้อบ่ได้ดอก คือบอมจะดูเพชรไปไหม ดูดูดีไหม
หันหน้าเบิ่ง
ถ้าสมมติว่าอ่ะสมมติว่าใส่นะ มันดูยาวไปอ่ะ อ่ะสมมติว่าใส่ สมมติไม่ได้ทุกคน
นี่ไปก่อนติจับจับไปเบิ่งน่ะ
ถือถือ นี่
มันก็
มันมันดูเยอะ มันดูไม่เข้าธีม
แต่มันก็ มันก็แบ๊วไปเพิ่มขึ้นหน่อยหนึ่งแล้วก็แล้วแต่บ่ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้
เฮ็ดตะล่อนหนาทุกคนฝ่าปะ เรียบร้อยแล้วเด้อ
ฮอดงานเลี้ยงจักโมงนี่งานเลี้ยง
แต่เขาก็เอิ่นกันแล้ว
เว้าให้พี่น้องฟังแหน่งานเป็นงานเลี้ยงอิหยัง
งานเลี้ยงปีใหม่ค่ะทุกคนงานเลี้ยงปีใหม่บริษัทเนาะ
อ่ะยืนดีดีดีถ่ายหน้าปกเท่ๆให้
เหรอ
ฟังสิ สุดแมวสวาทยั่วสวาทบ่ ถอดค่ำมาบ่ต้องถอดเด้อกลับมาเรือน ถอดแต่เสื้อคลุมออก
โอ้ยบอกไปเนาะว่าทุกคนขออนุญาต
เปิดกระโปรง ผลิตว่าอันน้อยโลด
ไปบอกไป
ยังบ่แล้วอยู่นี่
โอ้ย กับสร้างมันยังหอนอยู่เมื่อกี้ฝ่าแลนออกไปถ่ายคลิปเดี๋ยวทุกคนสิบ่เห็นสุดงาม ขออนุญาตนิดนึง อุ้ยมันก็จะไม่มาแล้วเนี่ย
ยังบ่แล้วมัน
แต่มันก็รอนให้อยู่หรอกเนาะ
มันเฮ็ดเป็นลอนแล้วซะบ่
<laughs> อุ้ยของหกหกไปเสร็จแล้วนักเรียนพร้อมไปโรงเรียนแล้วค่ะ ว้ายหอนแต่ดอก ไป ทุกคนมาเด้อ เก็บของก่อนสิลืมของก่อนไปหาแต่งตา
เป็นงานเลี้ยง ปีใหม่แต่ว่าจัดวันที่เท่าใดกุจัดหลัง หลังปีใหม่ เป็นเดือน
แอน เอามาที่หลังไป
ไปติล่ะ
ว่างก่อนจะ
เดี๋ยวทุกคนเนาะ จั่งสิไป ส่งเมียแต่ว่าผมบ่ได้ไปดอกเนาะ
สิไปได้จังไหนไปบ่ได้
แต่ว่า มันเป็นงานเป็นงานบริษัทเพิ่นเดะ
ไม่เราทุกคน
จั่งสิไปส่งเพิ่นจัดงานเลี้ยงอยู่ไสนี่
หื
อยู่แถวใด
อยู่ในเมืองพะโลลังฤทธิ์
พะโล้รังฤทธิ์โอ้ในเมืองบ่นี่
ปะ แม่
ไปทุกคนเดี๋ยวสิไปส่งเมียไปให้ให้จั่งสิให้เมียถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งจักหน่อยหนึ่งเนาะจั่งสิมาลงคลิป
แม่
มื้ออื่นพู้นล่ะจั่งสิอื่นยามเช้าเช้าสายสายจั่งสิลงคลิป ให้เมีย
เบิ่งนำกันแหน่เด้อ
ให้ให้เมียถ่ายบรรยากาศจักจักหน่อยหนึ่งเนาะจักสี่ห้านาทีสามสี่นาทีจักช็อตสองช็อต
ไป
ต้องไปถ่ายข้างนอกแสงงามงามไปสิถ่ายรูปให้จักหน่อย
นี่เฮาก็ถึงงานแล้วทุกคน เนาะ นี่คือป้ายเนาะ จัดอยู่ในเมือง ฮัลโหล อุ้ยวิวเราแบบมีต้นบักยมอยู่หน้าร้านพู้นเด้ อันนี้ป๋าของเรา นี่ทีมงานเฮาแฮร์รี่ อันนี้ซับปอ ซับปอเราถ่ายรูปอยู่อุ้ยคืองามแท้ สาวฟาง บออีคิว อันนี้เราก็จะมาลงอ่าชื่อก่อนนะคะทุกคน
เสกให้ฉันได้เงินหมื่นหนึ่งหน่อย
ถ่ายรูปแล้วทุกคนหลังจากที่เราถ่ายวุ่นวายกันมาเซาปอแล้วก็ งามกโม
อุ้ยลำเอียงนี่หว่า เอ้ยเดี๋ยวเราต่อหน้าต่อตา
เดี๋ยวเขาจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะว่าเป็นแนวไหนแต่ว่าฮ้อนแห้งตอนนี้
นั่งตรงไหนนี่โบกมือกวักดัง
นี่ก็บรรยากาศได้ร้านห้องเล็กๆน้อยๆเนาะ
มีใครเข้ามาอีกโอ้โห
มันปีนี้มันห่างๆกันแน่ มันบอแมนคือแตะกี้เนาะ มันจะมีข้างนอกกับข้างในด้วย
เออเพลงมันไปไหนเนี่ย
สร้างเขาบ้านเปิดเพลงเนาะ คือคือ คืออีหลีนี่แก่งเฮามาเป็นแก่งเนาะใส่แว่นทุกคน รางวัลต้องเป็นของเราแล้ว
นี่หมวยกลายเป็นมาเป็นพิธีกรแล้วใช่ไหม
สาวป่างแล้วก็ผู้งามเด้อ ทุกคน ตอนนี้นะคะ เขากำลังจับของขวัญกันอยู่เนาะ
เงินแสนไม่ได้กับเขา
นี่นะคะ หนูขอรางวัลใหญ่หมื่นหนึ่งล่อหลุนรางวัลใหญ่หมื่นหนึ่ง
โด่งดังมากค่ะโด่งดังเกิน
มันจะมีอยู่ฟังนั่นเนาะ
ขอบคุณค่ะรางวัลต่อไป
วิดีโอ วิดีโอ
สวัสดีแล้วกันนะคะที่เพลงนี้แนะนำเพลงขึ้นมาได้เลยนะคะ
หุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาแต่หุ่นปานดาราโกเฮ้ย สาวปอสาวปอ มาเป็นไทยเบาอีคิวเบาอีคิว ถึงมาแต่ใส่น้ออายแค่แค่เลวะถึงมาแต่ใส่น้ออายเออ เดินหก จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ รับหน่อย เอาเอาอีกเอาอีก
มาทุกคนเนาะ ตอนนี้ตัดภาพมาปิดคลิปอยู่เฮือนพุ่นเนาะ หลังจากเมื่อคืนเมีย ไปเที่ยวอย่างสบายใจเนาะทุกคนเนาะ ไปจะได้ม่วนหรือเมา
ม่วนบ่เมาปานใดปีนี้
ฮะ มันเป็นจั่งใด
ก็เราบ่ค่อยกินนะ จิบจิบ
อืมบ่ค่อยกินจิบๆเผาว่าเด้
<laughs>
สุดนั้นใส่นอนอีกอยู่บ่เรา
ไปคืนเขาแล้วจ้า
จบละ
สู้เซาจ้า
มื้อนั้นเมียกลับดึก จนบ่ได้ว่าสิ ฉลองชุดแบบอิหยังเกาะชุดเอิ้นหยังเกาะชุด คือจั่งนักเรียนญี่ปุ่นนักเรียนเกาหลีจั่งซี้เนาะแบบ มันก็โปงเหี้ยนๆเด้
หมกจกกะปิหลายอัน
มื้อหน้าต้องใส่ต้องซื้อมาให้เมียใส่แนวนี้เนาะมันจั่งสิอันนั้น เพิ่นกล้าใส่นอนอยู่บ่ ฮะ
บ่
ก็ใส่นอนสิเป็นหยังก็นอนกับผัวเนาะ ก็ใส่นอนซื่อๆชุด ญี่ปุ่นชุดอันนั้นนะชุดนักเรียนญี่ปุ่นเกาหลีคือสิคักเนาะอันนั้นมันก็ใกล้เคียงอยู่นี่เนาะ
เอามาน้องคือหน้าดำแท้
ชุดมันแบบ
ตากแดด
ตากแดดเฮ็ดเวียกหลายในช่วงนี้
หนวดหนวดก็บ่โกนเนาะทุกคนเบิ่งอื้อเหยอะอยู่ ขี้ร้ายคัก
บ่มี บ่มีเวลา เฮ็ดบ่มีเวลาถ่ายคลิปหลายเนาะทุกคนขอโทษขออภัยเด้อก็ เฮ็ดเวียกอย่างอื่นนั่นแหละเฮ็ดเวียกอื่นก็บ่ค่อยมีเวลาถ่ายบัดนี้ มันมันเมื่อยเด้ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นั่นแหละเฮ็ด สะพานเราก็แล้วสะพานใหม่ที่ผมถ่ายคลิปก่อน ที่ถ่ายคลิปก่อนก่อนแล้วน่ะ เพิ่งแล้วงานเนาะ งานประจำก็เฮ็ดแหน่ คลิปเราอาจจะบ่ต่อเนื่องบ่ได้ขอโทษขออภัยเนาะทุกคนเนาะ
ไป คลิปนี้ก็มาจบอีกมือหนึงเนาะ
แก้มือเลยติมื้อแลงเนาะ
มือถัดไป
แก้
อย่าบอกแนวนี้ ถือข้อมือก่อนจักบาท สั่งสั่ง ตัวอย่าทำแบบนี้เขาไม่ชอบเออถือข้อมือจอย
เอา
นี่อีหยังนี่
มื้อแลงแก้มือเลยสุดเอาสุดไปคืนก็บ่เป็นหยัง
โอ้ยแจว
เอาเอาสุดอื่นก็ได้ ได้อยู่บ่สุดนอนบ่ได้นอนนะ
อุ้ยอ่านเขาเจ้าสิบ่ติดตามเพิ่นย้อนเพิ่นจังซี่ล่ะ
เอาทุกคนก็เชียร์ให้มีบักอันน้อยมันเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วเรื่องนี้เนาะทุกคนเนาะแม่นบ่ล่ะ
บ่ บ่ธรรมชาติดอก
ก็สิมีบักอันน้อยก็
อุ้ยดมดมดมปลาแดกนี่เว้าหลาย
มันสิเข้ารอบมันสิเข้าปีที่สามเด้ตั้งแต่ปล่อยว่าสิเอาลูกมานี่
โอ้ยคนอื่นเขาก็เก้าปีสิบปีก็มีอู้ อย่าเวอร์หลาย เอาเงินมากองไว้ทั้งหน้าก่อนนี่ก็อยากมีลูกเนาะทุกคน
อัน
อย่าสิไปฝ่าวไปฟังปะนั่น
เอ้าก็อย่าได้ลูกได้เต้าตัว
เรื่อยๆ
มันสินับมื้อเฒ่าไปเรื่อยเด้นี่
โอ้ยคนแก่เขามีลูกก็มี
ย้านมันเฒ่าเด้ทุกคนเนาะมันก็สิเฒ่าไปเรื่อยทุกคน
เขาก็สิตรวจนั่นตรวจนี่คือเก่าตัวเนาะหมอเขาดูแล ไป คลิปนี้ก็โดนเนาะเติบหนึ่ง
บ่โดนดอกแค่สิบปลายนาที
นั่นละวันนี้ก็สิได้อาบน้ำสระผมแล้วทุกคน
อาบน้ำสระผมนอนนั่นแหละทุกคนเนาะเดี๋ยว
ลมหนาวมาอีกแล้วคุณทั้งหลังเติมเติงเลย
ลมหนาว อุบลก็ตอนนี้ก็ลมหนาวดีคัก
แมน
ว่าทุกคนจะฟ้าวลืมกันนะทุกคนเนาะฝากให้ เบิ่งโฆษณาซอยเฮาคือเก่านั่นแหละทุกคนเนาะอย่าฟ้าวทิ่มอย่าฟ้าวปาอย่าฟ้าวลืมกันเด้อเนาะ
แมน
ยังบ่เบิดไฟอยากถ่ายแต่ว่ามันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันหลายอย่างนั่นแหละเวียกเนาะเวียกประจำถ้ามวยเวียกประจำก็แม่นอีกแบบนึงอยู่เนาะ ไป พอกันคลิปหน้าทุกคน
อุ้ย กดถึงอีหยังบัวหัวอันมันนอก
บ๊ายบาย ยัง
<laughs> บออันหัวเพิ่นกดถึกอันนี้ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย